สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ยายดวนก็สิเอาเรื่องราวผีป่าเป้าผมยาวลากดินมาเล่าให้พี่น้องฟัง เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับอีแม่ อีแม่ลาวเห็นจริงๆ ลาวพ้ออีหลี ผีผมยาวลากดินนี่ ไผบ่เชื่อก็อย่า อีแม่ว่า สิเว้าให้ฟัง แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเก่าๆ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่โดนแล้ว เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอีแม่เป็นแม่ลูกอ่อนลูกคนแรก ตอนนั้นอีแม่ลาวอายุยี่สิบสี่ปี ตอนนั้นน่ะ บัดนี้ลาวว่าได้ลูกได้ผัวแล้ว ก็ออกเฮือนออกซาน เพราะว่ายังมีน้องอยู่หลายคน สิไปอยู่นำกันก็บ่ได้ เจ้าของก็ได้ผัว ก็เลยได้ออกเฮือนออกซาน บัดนี้ไปปลูกเฮือนนี่ลาวว่า พุ้นเด้ท้ายบ้านพุ้น หม่องนั่นน่ะบริเวณที่อีแม่ไปปลูกเฮือนนี่ ยังบ่ทันได้มีเฮือนคนเลย มันสิมีแต่ป่าเป้า มีแต่ต้นเป้า ต้นน้อยต้นใหญ่ อ้อมเฮือนอยู่ ลาวว่าน่ะ บัดนี้พ่อแม่นี่ก็วานพี่วานน้องนั่นล่ะ ไปปลูกเฮือน ไปปลูกเฮือนซอย บัดนี้ปลูกแล้วแล้วก็พากันขึ้นเฮือน ลาวว่าก็ทำพิธีขึ้นเฮือนนั่นล่ะ ลาวว่าลาวนอนคืนแรก นอนคืนแรก ตอนนั้นเป็นแม่ลูกอ่อนเด้ ลูกเราก็ห้าเดือน ดึกๆ ลาวว่า ลูกไห้บัดนี้ ลูกไห้บัดนี้ มันเป็นยามหน้าหนาวนี่ล่ะ ข้าวขึ้นเล้าใหม่ๆนี่ล่ะ ลาวว่า ลมก็โกก พัดใบเป้านั่นสะบัดใส่กันน่ะแหม ใบเป้ามันตีกันน่ะแหม ดังตับๆอยู่ลาวว่า บัดนี้ลูกก็ไห้ดึกๆนั่น ลมนี่ก็โกกอยู่จั่งซั้น ทั้งหนาว บัดนี้แต่กี้เป็นเรือนแอ้มฝาเนาะ ฝาไม้ไผ่น่ะแหม ลาวก็เลยเอาลูกนอนกินนม เอาลูกนอนกินนม บัดนี้ลูกสำลักนม สำลักน้ำนมพี่น้อง ก็เลยเอาลูก อั่น เอาลูกขึ้นนั่งกินนม ขณะที่ลาวเอาลูกนั่งกินนมน่ะ เสียงลมก็บ่เสียงลม เสียงใบไม้ก็สะบัดตีกันดังตับๆอยู่ เพราะว่ามันอยู่นอกเด้ ลมมันโกกแรง ได้ยินเสียงคนว่าแม่นคนลากสาด เสียงดังถาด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 แม่เสียงแก่ไป เราก็เลยปลุกอีพ่อ เอิ้นผัวไอ้ทิดไอ้ทิด เจ้าลุกมาฟังแหน่ข้อยว่ามันเสียงคนแก่สาดลากสาดเด้นั่นว่าซั่น อีพ่อก็เลยว่าโอ๊ยแต่ไผสิลากหยังโลดข้อยอยากนอนข้อยเมื่อย แล้วว่านั่นเราก็บ่ลุกเด้ บัดนี้ ลูกก็กินนมโดนโดน ทั้งไห้ทั้งกินนม เสียงลมโกกพัดใบไม้ ก็พัดเสียงคือจั่งคนลากสาดนี่ก็ลากอยู่จั่งซั้น บัดนี้ลูกจนกินนมอิ่มแล้วว่า เสียงละคนลากสาดนั่นเงียบ บ่มี บ่ได้ยินเลย ได้ยินแต่เสียงอันลมมันพัดใบเป่าตีกันล่ะ เราก็เลยนอนแล้วว่า ก็เลยนอนนอนกับลูกกับผัวนั่นล่ะ อีพ่อน่ะนอนกรนอยู่โถดโถดอยู่แล้วว่า บัดนี้เรานอนพวมกำลังหลับหลับ บอกง่ายๆว่า พวมเสียบไปนั่นล่ะ เสียงคนอาบน้ำ ดังจากจากอยู่ เฮ้ยผู้ใดมาอาบน้ำ เสียงคนอาบน้ำอยู่ไส เรามันพวมนอนมันหลับมันบ่ เราเลยลุกขึ้นนั่งฟัง มันเป็นเสียงคนอาบน้ำอยู่โอ่งน้ำเจ้าของโอ่งน้ำอยู่ใต้กกบักพร้าวนั่น แล้วเพิ่นเอาโอ่งน้ำไปตั้งไว้เหงาบักพร้าว เวลาอาบน้ำนี่เหงาบักพร้าวก็สิได้รับความชุ่มชื้น สมัยตะกี้มันบ่มีห้องน้ำ อาบน้ำก็ต้องอาบอยู่ข้างนอกแบบจั่งซั้นล่ะแล้วว่า มีโอ่งน้ำไปตั้งไว้นำต้นไม้ต้นไรก็อาบ นำเลาะข้างเรือนจั่งซี้แล้วว่าห้องน้ำบ่มีปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ลงมาเยี่ยวข้างล่าง คันปวดขี้ก็ขุดหลุมขี้ไม้ลำปอแล้วแกล้งก้น แล้วเว้านั่น บัดนี้ ไม่ เสียงคนอาบน้ำอยู่โอ่งน้ำกูคักๆว่าซั่น เราก็เลยคอยย่องออกมา ย่องเปิดประตูประตูอัน ประตูเรือนห้องเรือนล่ะมันเป็นประตูไม้ไผ่นั่นล่ะ เพิ่นสานอันไม้ไผ่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นประตู เขาเสือกคล้องไว้ เปิดออกมา แล้วเหลียวไป มันเป็นซ่านแม่นบ่ล่ะ อุ๊ย ผมยาวลากขี้ดินแล้วว่า ตักน้ำอยู่โอ่งอาบสาอยู่ทวนทวนอยู่ เป็นผู้หญิง ผมยาวนั่นเป็นรูปร่างผู้หญิง แต่ว่ามันเป็นข้างข้างแรมมันก็เลยเป็นมืด มันมืดแต่ว่ามันเป็นรูปร่างเงาคน ผมยาว มันนี่ แล้วก็เลยฟ้าวเข้ามาในเรือน มาปลุกอีพ่อ อ้ายทิดอ้ายทิดว่า เจ้าลุกไปเบิ่งแหน่เป็นหยัง อั่นคนอาบน้ำอยู่แอ่งน้ำเฮาตะล่างอยู่เหงาบักพร้าวนั่น ผมยาวลากขี้ดินพู้นเดะอีแม่ว่า อีพ่อนั่นเลาหิวนอนเลาเมื่อยเลาเฮ็ดเรือนแม่นบ่ล่ะ เลาบ่ลุก เลาบ่ลุกเลยมีแต่ฟังซื่อๆเออๆๆแล้วก็นอน บัดนี้เสียงอาบน้ำนั่นยังอาบทวนๆอยู่ ลาวก็เลยกลับมาเบิ่งอีก ลาวอยากรู้จักแน่ใจนี่แหม ลาวกลับมานั่งเบิ่งลาวว่าลาวจอบเบิ่งนั่น อาบน้ำแล้วแล้วย่างเข้าป่าเป้า ลาวว่า เข้าไปในป่าเป้านั่นหายไปเลยบ่มีฮอดคนบ่มีฮอดบ่เห็นฮอดคนสิย่างไปทางใดแหมเข้าไปป่าเป้าแล้วหายเลย โอ๊ย ลาวก็ทั้งสั่นทั้งย้าน ลาวเข้ามาในเรือนลาวนอนก็บ่หลับ อุ๊ย มาปลูกเรือนใหม่คือเป็นจั่งซี้น้อลาวว่านั่นคือมาปลูกอยู่หม้องจั่งซี้คือเป็น คือเห็นของแปลกๆอีแม่ว่านั่น บัดทีนี้นอนจนฮอดยามมื้อเช้า ลาวก็เล่าให้อีพ่อฟัง อีพ่อก็บ่เชื่อ อีพ่อน่ะ ก็ว่าอีแม่นั่นหูฝาดเสียงลมพัดใบไม้ใบเป้านี่ก็ว่าเสียงคนลากสาด บัดนี้ ยามมื้อคืนคืนที่สองเพิ่นนอน เพิ่นว่า อั่น ขึ้นเรือนนี่เนาะเพิ่นว่าขึ้นเรือนใหม่เพิ่นให้นอนเพิ่นให้นอนเรือน เพิ่นเพิ่นบ่ให้ลงเรือนแม่นบ่คืนแรก คืนที่สองนี่ ก็จั่งลงได้ ไปเล่นหม้องนั้นหม้องนี้ได้แต่ว่าคืนแรกเพิ่นบ่ให้ลงเรือน บัดนี้คืนที่สอง ก็นอน อีแม่นั่น เลาก็เลยว่า เจ้าถ้าฟังเอาเด้อบ่เชื่อข้อย อีแม่ว่า บัดนี้ก็นอนเลาว่าดึกดึก ลูกก็ไห้เลาว่าไห้ไห้เวลาเก่านั่นล่ะ เอาลูกกินนม เอาลูกกินนมนั่น ลมก็ยังพัด บัดนี้เลาว่า เสียงลากนั่นล่ะ เสียงลากนั่น เลาะตารางเรือนเลาว่า อ้อมไปข้างอั่นป่าเป้า เลานั่งฟัง เลาบ่กล้าลุกมาเบิ่งบัดนี้ เลาเห็นคืนแรกแล้วเลาย้าน เลาก็ปลุกอีพ่อ อีพ่อก็เลยว่าโอ๊ยแล้วเว้าแต่เรื่องเก่าอีพ่อว่า จักอยู่ไสดอกคนมาลากสาดอยู่จั่งใด อีพ่อว่าอีแม่นั่นข้อยสินอนข้อยเมื่อยว่าซั้นอีพ่อก็นอน แต่ว่าอีแม่นั่น เลาบ่ลุกมาเบิ่งเดะ เลาเห็นแล้วแต่คืนแรก เลาก็นอนขดกับลูกอยู่นั่นล่ะเอาผ้าห่ม เอาผ้าห่มขอมหัวเลาย้านคักหลายอีแม่นั่น บัดนี้ จนเลาหลับไป จนฮอดยามมื้อเช้า ก็เว้าให้อีพ่อฟังอีพ่อก็บ่เชื่อ บัดนี้โอ๊ยอย่ามาเว้าเถาะมื้อแลงนี่ข้อยสิไปยิงหนูอีพ่อว่าจั่งซี้ เจ้านอนอยู่เรือนเด้อ อีแม่ก็เลยว่าโอ๊ยมันก็มีแต่ป่าป่าเป้าป่าหยังเจ้าก็สิปาให้ข้อยนอนกับลูกน้อยซั้นบ่โอ๊ยบ่มีหยังดอก ฟากไปนั่นก็แม่นเรือนคนอยู่แต่ว่านั่นมีป่าเป้าบังอีพ่อนั่นว่า บัดนี้ ฮอดยามมื้อแลงมา อีพ่อไปยิงหนูบัดนี้ไปอีหลีบัดนี้อีแม่อยู่เรือนผู้เดียว อีแม่เลาก็นอนเลาว่า นอนนี่คืนนี้เลาว่าเลาหลับ ลูกก็บ่ตื่นคืนนี้ลูกบ่ไห้บ่ตื่นนอนเลาว่าบ่ได้ยินเสียงหยังเดะจนว่าฮอดหกทุ่มไก่ขันกกบาดนี้เลาว่าอีพ่อมาแต่ว่าอีพ่อมานี่เลาก็บ่รู้เมื่อดอกอีพ่อมาอีพ่อก็ไปอาบน้ำผัดผ้าผ้าแพรขาวม้านั่นล่ะแต่กี้สมัยแต่กี้เลาก็ลงไปอาบน้ำอาบน้ำอยู่โอ่งกกบักพร้าวนั่นล่ะอาบน้ำแล้วเลาก็ขึ้นมาเลาขึ้นมาใส่เสื้อผ้าผัดผ้าแต่กี้มันเป็นฮาวไม้ไผ่เพิ่นสอดไว้นำเรือนมุมเรือนเพิ่นก็สิพาดผ้าพาดแพรไว้บัดนี้อีพ่อใส่เสื้อผ้าแล้วแล้วอีพ่อสิเข้าเมืออีพ่อได้ยินเสียงคนอาบน้ำบัดนี้เสียงคนอาบน้ำอาบอยู่โอ่งเรือนเจ้าของกกบักพร้าวนั่นแหล้วบัดนี้ฮึไผมาอาบน้ำกูอาบขึ้นมาว่างหั้นเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็หันหันหลังกลับขึ้นไปเพิ่นส่องเบิ่งเพิ่นไปเห็นคนผมยาวบัดนี้มันเดือนข้างแรมมันมันมืดเป็นรูปร่างผู้หญิงอาบน้ำสาทวนทวนอยู่จากจากอยู่ห่วยมันแม่นความเมียกูเว้าอีหลีตั่วนี่ว่าซั่นอีพ่อว่าเลาบ่ได้ตั๋วตั่วนี่ผู้หญิงผมยาวอาบน้ำผมยาวลากขี้ดินลากส้นน่องเลยบัดนี้เพิ่นก็ฟ้าวเข้าไปในเรือนไปปลุกอีแม่อีแม่เลานอนดีเดะคืนนี้ลูกก็บ่ไห้อั่นเจ้าลุกแม้ว่าซั้นข้อยเห็นคือเจ้าล่ะว่าซั้นคนอาบน้ำผมยาวอาบน้ำอยู่โอ่งเราล่ะอยู่กกบักพร้าวนั่นอีแม่ก็เลยว่านั่นล่ะเจ้าว่าแต่ข้อยเว้าเอาอีแม่ว่ามันแม่นความข้อยบ่บัดนี้แม่นความเจ้าอีพ่อว่าบัดนี้อีพ่อเลยว่าเอาลูกไว้นี่ล่ะมันบ่ให้ดอกลูกนั่นเลาว่าลงไปตารางกับข้อยลงไปเบิ่งว่าแม่นไผอีแม่ก็เลยว่าโอ๊ยข้อยบ่ไปดอกข้อยย้านอีพ่อก็เลยว่าบ่ไปจั่งใดไปเป็นหมู่ข้อยอีพ่อก็เลยลงมาลงมามาซานภาคแรกบัดนี้เหลียวไปหันหลังกลับขึ้นไปเมียทันได้มากลับขึ้นไปดึงเอาเมียลงมาอั่นลูกเราบ่ให้ดอกป่ะป่ะลงไปนำข้อยไปเบิ่งว่าซั้นอีพ่อลากแขนอีแม่ลงมาลงมาบันไดบัดนี้ย่างไปเดะย่างลักษณะไปนี่บ่ได้ย่างโผงผางเดะเทิงจอบเทิงย่างเทิงจอบเทิงย่างบัดนี้ไปฮอดบัดนี้บ่ทันได้ฮอดโอ่งดอกไปฮอดกกเสากกเสาหัวเรือนนั่นอีพ่อก็เลยจับไม้ก็เลยซัดไม้อั่นขว้างไม้ไปใส่นั่นแหมบัดนี้ไม้นั่นไปถูกโอ่งมันบ่ถูกคน เลาว่า หันหน้าขึ้นมา ผมนั่นยาวลากขี้ดิน หันหน้าขึ้นมามันมืดแม่นเลาว่า เพราะว่ามันเป็นข้างแรมมืดไปเบิด จักมันหน้าเป็นแบบหน้าตาแบบใดบ่รู้จัก เบิ่งบ่ออกเลยว่าแม่นคนรึแม่นผี เลาว่า แต่ว่าผมนี่ยาว บัดนี้คันแม่นคนผมยังสิไปยาวลากดินเลาว่าไผสิไปจ่งผมยาวลากดิน หันหน้ามานั่นเบิ่งบ่ออก บัดนี้ ผมยาวยาวนั่นแหมเลาว่า แล่น แล่นลากขี้ดินน่ะแหม เข้าไปในป่าเป้า เข้าไปในป่าเป้าแล้วเงียบ บ่เห็นฮอดคน อีพ่อกับอีแม่ขึ้นเทิงเรือนบัดนี้ ขึ้นมาเทิงเรือน ก็เลยมาเว้ากัน โอ้ จั่งใดก็ผีเด้อว่าซั้น ข้อยว่าผีในป่าเป้าคักคัก อีแม่ก็เลยว่า เอ้า ก็มานอนเรือนสองคืนคือเป็นแบบนี้ อีแม่เลยว่าจั่งซี้ อีพ่อก็เลยว่า มื้ออื่นเช้า สิไปบอกเว้าให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าฟัง ไปเว้าให้คนแบบว่าพ่อแม่พู้นล่ะฟัง บัดนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาเลยไปเว้าให้เขาเจ้าฟัง ไปเว้าให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเว้าให้ไทบ้านน่ะฟัง บัดนี้เขาเจ้าก็เลยว่า โอ้ จั่งใดก็ป่าเป้าป่านั้นมีผีเด้อ ผีผมยาวคักคัก ผู้ใดก็เว้าผู้ใดก็เว้า บัดนี้เขาเจ้าเลยว่า คันเห็นผีผมยาวนี่ อย่าไปอยู่เดะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันเนาะ ม้างเรือนขึ้นมาเลยไปอยู่หม้องใหม่ เพิ่นว่า คันไปเห็นผีผมยาวนี่ จั่งใดคันมันบ่เอาลูกเอาผัวนี่ มันก็เอาเมีย มันต้องเอาผู้ใดผู้หนึ่ง บัดนี้ลูกสูไห้บ่กลางคืน ลูกข้อยไห้ว่าซั้น อีแม่น่ะว่าไห้กลางคืนบัดนี้ นี่คืนสุดท้ายนี่ คืนที่ข้อยสิเห็นจริงจริงจังจังนี่ เห็นกับผัวนี่ เห็นกับผัวนี่ เห็นนำกันนี่ มันบ่ไห้ ผู้เฒ่าก็เลยว่านั่นล่ะ ลูกมึงเซาไห้ล่ะ มันสิจ้องใส่ผัวมึง มันต้องเอาผัวมึงแน่นอนว่าซั้น บัดนี้ ฮ้วย คันเว้าแบบนี้ข้อยบ่อยู่เดะ อีพ่อกับอีแม่ก็ว่าบ่อยู่ เอาไปเอามา ได้ม้างเรือน ม้างเรือนเราก็ปลุกเรือนได้สองมื้อสามมื้อก็ไปนอนนี่แหม ม้างออกมา บ้านพี่บ้านน้องเลาว่า ไปม้างออกมาเบิดเลาว่า บัดนี้มาปลุก ปลุกอยู่นำพ่อนำแม่แหย่กันอยู่ เลาเว้านั่น หม้องนั้นก็ปะถิ้มเลยบ่ไปเอาเลย จนว่า ได้ลูกสองคนสามคนพี้ล่ะ เลาจั่งออกมา ออกมาอยู่หนทางเรือนปัจจุบันนี้ อีแม่เลาว่า นี่ล่ะ มันเป็นเรื่องเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอีแม่ อีแม่เล่าให้ฟัง ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟังว่า สมัยตะกี้น่ะ อีแม่ลาวว่ามีอีหลีผีผมยาว ลากดินไปลาวว่านั่น มีอีหลีบ่ได้ตั๋ว เห็นอีหลีลาวเว้านั่น แต่ว่ามันเป็นเรื่องเก่าๆ สมัยตะกี้นั่น คนเห็นหลายผีผมยาวนั่น คนนั่นไปหาอยู่หากินไปเก็บเห็ดเก็บหาวสิก็เห็นลาวว่านั่น คนเว้านั่น มันมีอีหลีเรื่องผีผมยาวน่ะไผบ่เชื่อก็อย่า เห็นกับโตเจ้าของลาวเว้าอีแม่นั่น ยายดวนก็เลยมาเล่าพี่น้องฟัง ว่ามันเป็นเรื่องราวของผีป่าเป้า ผีผมยาว ลากขี้ดินอยู่ในป่าเป้ามันอยู่ในหั้นล่ะอีแม่ว่าจนได้หนีอยู่บ่ได้ คันอยู่ไปนี่คันบ่ผัวตายก็เมียตายลูกตาย ผู้เฒ่าเพิ่นบอกก็เลยได้ย้ายหนีพี่น้อง นี่ล่ะเรื่องราวเรื่องนี้ถ้าพี่น้องฟังแล้ว พี่น้องเชื่อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังแต่ว่ายายดวนเอามาเล่าให้พี่น้องฟัง เพราะว่าอีแม่เป็นคนเล่าให้ฟัง ก็เลยมาเล่าต่อพี่น้องฟังคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็สิมีเรื่องเล่าคือเก่าเรื่องผีที่อีแม่เล่าให้ฟังนั่นล่ะ มาเล่าพี่น้องฟังคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ